สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วครับกับ Nonggames channel นะครับ ปลูกผักสวนครัวหลังบ้านนะครับ วันนี้ว่าจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเก็บคะน้านะครับ มาตัดใบคะน้าเนาะ ก่อนที่จะไปเก็บคะน้านะครับ ก็จะพาดูสวนหน่อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ย รื้อสวนครับเนี่ยครับคะน้าครับที่จะมาเก็บนะครับ จะมาตัดใบเขาเนาะ พอดีให้ดูสวนหน่อยนิดนึงครับ มะระก็กำลังขึ้นครับพอดีรื้อมะระจากแปลงนี้ครับ หรือจากแปลงนี้ไปนะครับ รื้อออกไปเลยครับ ตรงนี้ครับผมรื้อออกเลยเขาแก่แล้วเนาะเพราะว่า จะเลื่อนเข้ามา เลื่อนเข้ามาตรงนี้ครับ จะได้ขยับพวกถังน้ำหมักอะไรออกมาทางนี้นะครับ ตรงนั้นมันก็รกดี ก็จะรื้อออกมานะครับ ก็เลยมารื้อจัดไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ครับ นี่ครับคะน้าที่ผมจะมาตัดใบเนาะวันนี้เนาะยังสวยๆอยู่เลยนะครับ จะตัดใบล่างก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้านี้ผมก็จะมาตัด ตัดเขาทั้งต้นเลยให้เขา แทงยอดขึ้นมาใหม่เนาะ แล้วก็นี่ครับ ผักชีครับก็แก่ผมก็มาเก็บไอ้ที่เขาแก่ไปเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เนาะ นะครับก็ปล่อยเขาอย่างนี้เลย ก็รื้อๆครับหรือสวน ส่วนใบเขาผมก็เอามาหมักทำปุ๋ยนะครับ แล้วก็มีสะระแหน่ก็กำลังแตกครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะให้ดูนิดนึงครับ ดินก็เดี๋ยวจะเอาปุ๋ยคอกนะครับมาผสมหมักไว้อีก ในรุ่นต่อไปนี้ก็รุ่นจิ๋วๆก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆก็แยกไปปลูกนะครับ ต้องทำการปลูก แบบ ค่อยๆย้ายไปครับ อันนี้ก็ ตัดใบเขาออกนะครับ นี่ก็ขึ้นช่ายครับ ขึ้นช่ายนี่ก็ต้องต้องระวังนิดนึงนะครับเรื่อง ลาแป้งเนี่ยผมจะให้ดูเขาจะมีลาแป้งนะครับมาเกาะตรงนี้เราพยายามเอาน้ำนะครับ น้ำฉีดออกนะครับ น้ำฉีดออกให้เขาแล้วก็ เอาขี้เถ้านะครับขี้เถ้ามาโรยได้เลยนะครับแต่ผมยังวันนี้ผมยังไม่ได้โรยครับเพิ่งเอาทำเมื่อวานก่อน ต้องเอาขี้เถ้ามาโรยแล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกให้เขาไปเลยครับ สำหรับผักกินใบก็เน้นเป็น ปุ๋ยคอกครับ ส่วน นี่ครับมะเขือ นี่ครับ มะเขือเทศผมได้สามลูกแล้ว วันนั้นก็มีอันนี้ครับ เพี้ยแล้วก็เพี้ยแป้งมา แล้วก็หนอนหนอนคืบ มาเล่น ไม่ค่อยได้ฉีด ไล่แมลงครับ มะเขือก็ เอาออกมาจากด้านหลังก็มีสี่ต้นนะ ส่วนทางด้านนี้ก็ มะละกอเขาหลุดมายังไงไม่รู้ขึ้นมาเฉยเลย เนี่ยครับคะน้าที่ผมจะมาตัดอีกอยู่ใต้ต้นนะครับ ใต้ต้นมะเขือพวงเนาะนี่ครับ แล้วก็มะนาว มะนาวก็กำลังแตกยอดใหม่ครับเนี่ยครับกำลังแตกยอดขึ้น ฮะ เดี๋ยวครับ กำลังแตกยอดขึ้นครับแทงยอดขึ้น ครับส่วนกะเพรา ก็กำลัง ที่ผมเพาะเมล็ดไว้ครับตัวเล็กๆ แล้วก็นี่ครับ ถั่วพูผมก็ย้ายมาตรงนี้ครับ ย้ายจากมุมโน้นนะครับมุมโน้น ย้ายจากมุมโน้นก็เอามาตรงนี้เลย ให้เขาเลื้อยขึ้นค้างแล้วถั่วตรงนี้ก็ ตัดไปแล้วครับ ตรงนี้มันแก่มันต้นมันเล็กเนาะ บำรุงไม่ดีแล้วก็ที่เหลือๆเมื่อวานก็ มาเก็บ พวกฝักไปนะครับ เป็นถั่วนี่ครับ เก็บไป ส่วนทางด้านโน้นก็เป็น ผักบุ้งก็ตัดไปแล้ว ผักก็เก็บเมื่อเช้าก็เก็บตรงนั้นแปลงหนึ่ง ก็จะเหลือๆประมาณนี้นะครับ กวางตุ้งฮ่องเต้เออแต่กินอร่อยนะ กินอร่อยครับ กินแบบสดๆอร่อยมากเลย แล้วก็ ไอ้นี่ครับ ผักเป็ดน้ำ ก็ยังไม่ย้ายกระถางให้เขาใหม่ส่วนส่วนนี้เลย ตายเรียบร้อย เหลือสองต้น ผักกระแยง งงเหมือนกันครับ ฝนฝนมันถล่มเนาะวันนั้นผมก็ผักเสียหาย ก็จะประมาณนี้มุมนี้ก็รกๆมะเขือเพาะไว้ตรงนี้ก็ เดี๋ยวจะย้ายไปขี้เหร่มากเลยครับ ส่วนน้ำหมัก น้ำหมักนี่เลย ให้ดูอีกรอบหนึ่ง วันนี้ อ่า นี่เลย นี่ครับ ผมเอาข้าวมาเติมครับจุลินทรีย์น้ำจาวปวก เอาข้าวมาเติมเลี้ยงเขา ส่วน ด้านนี้ก็จะเป็นน้ำหมัก นี่เลยนะครับ โอ้จะมีหนอนเต็มเลยครับแต่หนอนเขาจะโตนะครับโตแล้วเขาก็จะ ฟักไม่ออกมันจะตัวโตมากเลยนะครับปล่อยเขาไปเลยตัวเนี้ย จุลินทรีย์รกหมูจุลินทรีย์ปลาจุลินทรีย์อะไรผมรวมๆกันหมดแล้วตอนนี้กลายเป็นรวมครับเลี้ยงด้วยน้ำมะพร้าวเทียมเนาะ รวมๆกันหมดแล้วครับตอนนี้กลายเป็นจุลินทรีย์รวมแล้ว แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็นี่ครับอ่านี่เลย น้ำหมักขี้วัวครับ เนี่ยครับ ที่หมักใหม่เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีหนอนไม่เป็นไร ไม่โต ถึงเขาจะโตฟักไม่ออกแน่นอน เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับ แล้ววันนี้ก็จะพามานะครับ ตัด ตัดคะน้านะครับ ตัดใบคะน้า นี่เลยครับ มาตัดคะน้ากันนะครับ ก่อนที่จะตัดนี่ครับ นี่คือมะระนะครับ มะระที่รื้อออกนี่เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ให้เพื่อนบ้านไปแล้วนะครับ นี่ส่วนที่เหลือ ก็เก็บไว้กินเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวตัดคะน้ารวมๆกันไปเลยนะครับ ผมจะตัดใบล่างเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าค่อยตัดต้นเขาให้เหลือไว้สักใบสองใบนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะงอกใบใหม่ออกมา แทงขึ้นมาใหม่ใบเขาก็ยังอ่อนๆแล้วก็กรอบๆอยู่นะครับ เนี่ย ยังไม่แก่นะครับ ดูมันเหมือนแก่แต่มันยังไม่แก่นะพอตัดออกแล้วเหมือนโล่งโจ้งนะครับ ส่วนกระถางทางด้านนี้นะครับ ผมก็จะเอาไปเก็บทีหลังนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาเก็บเนาะ วันนี้ก็เก็บได้พอแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ก็นำมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้ามาใหม่ จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ตัดออกแล้วก็โล่งเลยครับผม